ยืนดิดำยืนเออ ป้าไอออนิวมึงอยากงับกู จักรจีนี่ดำดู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 ความสามารถค่ะดูดูดู ความสามารถค่ะ ดำมันยืนขาเดียวดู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 มันน่ารักเลยดูดูเห็นไหมน่ารักไหม ดำยอมเหมือนแม่มันหน้าตัวตาสวยน่าเอ็นดู ออกกำลังกายกล้ามท้อง ดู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  โอ้โหโอ้โหเนี่ยดำอยากกินก็ต้องยืดคอนะ ไม่งั้นลูกแย่งโอเค อ่ะอ่ะอ่ะเอาการ์ดมาเอาการ์ดมาเอาการ์ดมาเร็ว เอาการ์ดมาเอาการ์ดมาเอาการ์ดมา โอ้ อดเลย เอาก้าหนูใจเย็นๆที่ลูกทีละตัวลูกทีละตัว แม่มีหนมเยอะเลย กินด้วยกันมันไม่อิ่มหรอกถุงละซองอ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะเอาก้าบ้าง ออนิวน่าจะอิ่มแล้วออนิวอ่ะแม่ยัดเต็มที่เลย เอาการ์ดรอก่อนสิรอให้เอาก้าก่อนลูก ก้าก็อยากจะโชว์ การยืนโอ้โหโหโหจับขนมนะจ๊ะ อยากโชว์เทคนิคการยืนโอ้โห โอ้โห ดูดูสวยไหมป้าสวยไหม
อืม
โอเค
กินเยอะ
โอเคอ่ะอ่ะเอากัสเอานิ้วมา เอานิ้วมาเร็วเอานิ้วไม่ค่อยชอบรสนี้ เอานิ้วยืน เอานิ้วไม่ค่อยแข็งแรงเอานิ้วตัวเล็กกว่าชาวบ้านเขา โอ้ ดำเองก็ไม่ยอมพอก่อนให้ลูกก่อน เองกินหนึ่งถุงคนเดียวแล้วนะลูก นี่ก็ตัวโตเนี่ยตัวเนี้ยโต อืมตัวนี้ลูกชายสุดเลิฟของแม่ หืมมันจะเศร้านิดนิด อืมอืมอืม อันนี้กิน กินไป <laughs> เอามือจับหัวเพื่อนเลยดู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  อืมอืมเอามาอีกดิ ไม่สักซอง นี่นิวอ่ะนิวยืนเลยโอ้โหน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่รถ หมดเลยหลายซองไม่เป็นไร ตัวไหนล่ะนี่ตัวไหนยังไม่ได้กินนะเนี่ย ดำกินเยอะ โอเค อ่ะ เอากัสหน่อยเอากัสไม่ได้กินไปเรื่องไปแล้ว แม่ให้ลูกก่อนแม่ กัสนี่มันสุดยอดเลยกัสอ่ะ ซื้อกรงมาขังได้ไหมแมวอะ เลี้ยงไว้แบบขังอะ กรงใหญ่ๆให้มันวิ่งมีคอนโดหลายๆชั้นวิ่งไปวิ่งมา เหมือนหนูอย่างนั้นนะ
มือบาง
หืม กราฟน่ากลัวจะฟันมึงน่ะ มึงเลียเป็นไหมโอเคโอเคนี่นี่ก้านี่นี่นี่ลูกเนี่ย ใจเย็นๆนะลูกนะอย่าเอาลิ้นฟันแม่นะ โอเคก้า เย็นนะลูกเย็นโอ้โห เพื่อขนมแม่เลียหนูทำได้ทุกอย่างค่ะ หนูไม่กลัวคุณแม่เลยค่ะถ้าไม่มีขนมเมื่อไหร่หนูวิ่งหนีค่ะ หืม โอเคเอาเล็บออกเอาเล็บออก โอเคพอแล้วนะคะอ่ะให้แม่ดำหน่อยให้แม่ดำสุดที่เลิฟหน่อย